หลังจากได้รู้จัก อักษรนะครับหรืออักขระนะครับล้านนา กะคะกะคะงะ ไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้มันจะต้องมีสระนะครับ ที่จะต้องมาผสมให้มันเป็น กรรมขึ้นมานะครับ ก็มันก็คล้ายๆในภาษาไทยกลางนะครับ ก็จะพิดแพ้กันไปนิดๆหน่อยๆนะครับก็ลองมาดูนะครับ ในสระของภาษาล้านนาเปิ้นฮ้องว่าไม้นะครับไม้นะครับ เริ่มเลยนะครับ สระอะนะเปิ้นฮ้องว่าไม้กะนะครับ ไม้กา กาน้อยอันนี้กาโวงนะครับกามันจะโวง ใหญ่ก็ไม้กาเหมือนกันนะครับแต่ ไม้กาโวงเนี่ยเพื่อจะใจ อยู่ ห้าตัวนะครับ ก็คือตัวตัวกะนะครับ ตัว ตัวบะนะครับ ตัวตะตัวทะตัววะนะครับมีห้าตัวนะครับ ที่เพื่อจะใจนะครับอ่าส่วนอื่นตัวอื่นนี่เปิ้ลเหมือนนิยมใจกันนะมีจะมีอยู่ห้าตัวนี่นะครับ ไม้กำ ไม้กำก็คือสระอำนะครับไม้กำนะครับ ไม้กิก็คือสระอินั่นแหละครับไม้กิไม้กี ไม้กือ ไม้กือ ไม้กุ ไม้กู ไม้เกะ ไม้เก๋นะครับก็คือสระเอนั่นแหละครับไม้เก๋ ไม้แกะนะครับ ไม้แก่ ไม้โก ไม้โก นะครับสระโอนะครับไม้โกเนี่ย ไม้โกบาลีก็คือ มีไม้เก๋อยู่ข้างหน้าแล้วก็มี ไม้กาอยู่ข้างหลังก็คืออันนี้คือไม้โกบาลีนะครับ แต่ถ้าจะเป็นไม้เก่าก็คือสระเอามันจะต้องมีไม้ซัดหรือไม้พัดอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ อ่าดูนะครับอันนี้มันจะแตกต่างกันในภาษา ภาษาไทยนิดหน่อยนะครับก็คือเนี่ยคือ สระเอาคือไม้เก่าเนี่ยมันจะต้องมีแบบนี้นะครับ อ่าแบบอันนี้ก็แตกต่างกันนะคือไม้ไม้เกาะนะครับ สระออ่าในภาษาไทยนะฮะมันอันนี้คือ มันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับไม้เกาะสระอนะครับไม้เกาะนะครับ ไม้ก่อนะครับ ไม้ก่อถ้ามี ถ้าว่ามีตัวสะกดเนี่ยอ่ามันก็จะมีตัว ตัว อ่ากังนะไม้กังอยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะตัวจุดนะฮะ แต่ถ้ามี ตัวสะกดนะฮะนอนอย่างเงี้ยนะฮะนอนออนอะไรพวกนี้มันก็จะตัดออกไปนะฮะก็จะเป็นเหลือตัวเดียวนะครับ ไม้กัวนะครับไม้กัวไม้กัว อ่าในกรณีที่อ่าบ่มีตัวสะกดนะครับไม้กัวมันจะเป็นนี่ยังเอาตัวกะใส่มาใส่ตัวนี้ก็คือกัวนะครับอ่าแต่เมื่อมีตัวสะกดแล้วนะครับ อ่า ก็จะตัดตัว ตัวบนออกไปนะครับก็ก็จะเหลือตัวล่างตัวเดียวคือตัวตัวว่าเนี่ยคือยังยังจวนอย่างเงี้ยเนาะ ปวนปวนอย่างมันเนี้ยมันก็ ตัดออกไปก็จะเหลือ แค่นี้นะฮะคือหลักการของ สระของล้านนานะครับไม้เกี้ยนะครับไม้เกี้ยก็คือ แม่เฮียอ่าเพี้ยอะไรพวกนี้นะครับ ไม้เกียนะครับ ไม้เกียในในกรณีที่บ่มีตัวสะกดนะครับ ก็ ก็จะจะมีสระเออยู่ข้างหน้านะก็คือ เหียอะไรเนี่ยเสียอะไรเนี่ยนะแต่ถ้าว่ามี ตัวสะกดออกมาก็จะต้องตัดสระเอนี่ออกก็คือ อย่างเจียงใหม่เจียงไฮ้อย่างพวกนี้นะครับ ไม้เกือไม้เกือนะครับอันนี้อันนี้คล้ายๆภาษาไทย อ่าแต่แต่มันจะมีแปลกอยู่นิดนึงคือตัว มันจะมีตัวอสองตัวนะครับตัวอะนะครับ ไม้เกืออ่าเมื่อมี ตัวสะกดแล้วอ่าก็จะตัดตัว ตัวอะตัวหลังนี่ออกเปลี่ยนเอาตัวสะกดมาใส่อย่างเหมือนอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะต้องเอาตัวสะกดมาไว้ตรงนี้นะครับ ไม้เก๋อไม้เก๋อนะครับไม้เก๋อนะ ไม้เก๋อนี่เจอบ่อยนะฮะคืออย่างอำเภออะไรเก๋ออะไรพวกนี้นะครับ ไม้ไก่ บาลีนะครับสระไอนะครับสระไอบาลีนะฮะตัวนี้นะฮะมี มีไม้เก๋อยู่ข้างหน้านะตัวเนี้ยสองตัวอยู่ข้างหลังนะฮะ ตัวเนี้ยตัวหนึ่งเป็นหางตัวเนี้ย ตัวหนึ่งอ่าเป็นตัวธรรมดานะฮะ ไม้ไก่นะครับบาลีแถมแถมอย่างหนึ่งก็คืออย่างชัย ชัยยะนะอย่างชัยฮะสระไอเอา ไม้ไก่อันนี้สระตัวตัว ตัวเนี้ยนะครับ มาเติมเนี่ยฮะมันก็ตัวนี้ใจนักนะครับไม้ไก่บาลีอันนี้ไม้ไก่ธรรมดานะฮะ มีตัวเดียวนะไม้ไก่ธรรมดาไม้กักนะครับไม้กักนะ ไม้กักไม้ซัดนะครับ อ่าเรามาดูเครื่องหมายต่างๆนะครับ อ่าในภาษาล้านนามันก็จะมี วรรณยุกต์อยู่สองตัวนะครับ ก็คือไม้ยักษ์หรือไม้เยาะเนี่ยนะครับเนี่ยคือไม้เอกนั่นแหละครับ ไม้ยักษ์หรือไม้เยาะหรือ อันที่สองก็คือไม้ขอจ้างก็คือไม้โทนั่นนะครับไม้โท มีเอกโทนั่นนะครับ ตีจัตวาบ่มีนะครับ มี มีวรรณยุกต์อยู่สองตัวเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะออกมาเป็นเสียง หกเสียงได้ในอ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะอู้ทีหลังนะครับ ไม้ซัดนะครับ ไม้ซัดไม้กักเหมือนกันนะอันนี้ไม้ซัดกับไม้กักนะอันเดียวกันนั่นแหละใช้แทนกันนั่นแหละครับเหมือนกัน ไม้กะ ตัวละห้ามก็คืออ่าคล้ายๆตัวกะลันนะครับ เอาไปห้ามเมื่อออกเสียงไว้นะครับหรือเป็นตัวกะลันนะคล้ายๆนะคล้ายๆกัน ไม้กังนะครับ ไม้กังจะอยู่อยู่ตรงบนเนี่ยนะฮะไว้ ไม้กัง ถ้าสมมติว่าเขาจะแปลงเป็นไม้กังไหลนะครับก็คือตัวนี้นะครับ มันจะมีอ่าแถมหน่อยก็จะได้ดูว่าอ้อมเป็นอย่างไรไม้กังกับไม้กังไหลมันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ไม้กงนะครับไม้กงก็คือตัวนี้นะครับ เอาไว้ผสมเป็นอักษรอย่างกลมอย่างเงี้ย คม อ่ะอย่างนี้หลายๆอย่างนะครับไม้ซ้ำนะครับ ไม้ซ้ำนี่ก็จะใช้ อยู่สองกรณีนะครับก็คือ อ่าประโยคยาวๆเขาก็จะฮือ โอ้ซ้อซ้ำแบบกำเนี่ยประโยคนึงหรือจะเอาซ้ำตัวเดียวหรือจะเอาไว้ซ้อนกัน เขาจะเป็นเครื่องหมายว่าอ๋อตัวนี้มันซ้อนกันนี่นะครับ เครื่องหมายก็ ในภาษาล้านนาก็มีเต้าอี้นะครับ